สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Everyday Think นะครับ พบกับช่วง 3 Page per day นะครับ ที่จะอ่านหนังสือวันละ 3 หน้าต่อวันไปด้วยกันนะครับ ใน 3 คนนี้ เฮนรี่ ฟอร์ด ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีพลังอำนาจมากที่สุดในทางเศรษฐกิจ และในทางการเงิน มิสเตอร์ฟอร์ด เป็นคนที่มีพลังอำนาจมากที่สุดที่เคยมีชีวิตอยู่ หลายคนเชื่อว่าเขาเป็นคนที่มีอำนาจมากที่สุดเท่าที่เคยมีอยู่บนโลก ที่เคยปรากฏมานั้น มิสเตอร์ฟอร์ด เป็นคนที่ได้รับความเชื่อถือทางเงินสูงสุดเท่าที่มีหรือเคยมีอยู่ในสหรัฐ เขาสามารถที่จะรวบรวมเงินล้านเหรียญได้ง่ายดายพอๆกับที่เด็กคนหนึ่งจะตักทรายใส่ให้เต็มตะกร้าได้ เมื่อเล่น อยู่ที่หาดทรายเลยทีเดียว และถ้าหากเขามีความจำเป็น เขาก็สามารถที่จะรวบรวมเงินถึง 1,000 ล้านเหรียญมาอยู่ในมือได้ภายใน1สัปดาห์ คนที่เขา รู้จักเขาดีไม่มีใครสงสัยในเรื่องนี้ คนที่รู้จักเขาดีย่อมรู้ว่าเขาสามารถทำเช่นนี้ได้ด้วยการใช้ความพยายาม ไม่มากไปกว่าคนโดยทั่วไปหาเงินมาเพื่อจ่ายค่าเช่าบ้านของตน เขาสามารถหาเงินจำนวนใดๆ ก็ได้ที่เขาต้องการโดยอาศัยหลักพื้นฐานของบทนี้ กล่าวกันว่าในปี ค.ศ. 1927 ก่อนที่รถยนต์รุ่นใหม่ของเขาจะถูกประกอบขึ้นเสร็จเป็นคันแรก เขาได้รับใบสั่งซื้อล่วงหน้าถึง 375,000 คัน พร้อมกับการจ่ายเงินสดด้วยราคาคันละ 600 เหรียญ ซึ่งเป็นเงินถึง 225 ล้านเหรียญ นั่นคือเขาได้รับเงินถึง 225 ล้านเหรียญก่อนที่จะส่งมอบรถยนต์คันแรกเสียด้วยซ้ำ นี่คือพลังของความเชื่อถือในความสามารถของมิสเตอร์ฟอร์ด และทราบโดยทั่วไปว่ามิสเตอร์เอดิสันเป็นนักประดิษฐ์ นักปราชญ์ และนักวิทยาศาสตร์ บางทีเขาอาจจะเป็นนักศึกษาคัมภีร์ฉบับที่วิเศษที่สุดในโลก คือคัมภีร์ธรรมชาติ ซึ่งมิใช่คัมภีร์ที่มนุษย์ได้เขียนขึ้นมาในยุคปรัมปรา มิสเตอร์เอดิสันมีทัศนะที่ปราดเดียวในเรื่อง คัมภีร์ธรรมชาติ เขา จนเขาได้นำเอากฎของธรรมชาติมาใช้ให้เป็นประโยชน์แก่มนุษยชาติ มากกว่าที่คนผู้ใดเคยทำมาก่อน เขาคือคนที่ริเริ่มเอาจุดปลายเข็มมาใช้เป็นแผ่น คลั่ง แล้วทำให้เสียงของมนุษย์ถูกบันทึกเอาไว้ในแผ่นคลั่ง เพื่อเปิดออกมาให้ฟังได้อีกครั้งหนึ่งในรูปแบบของเครื่องเล่นแผ่นเสียง และอาจจะเป็นเอดิสันนี่เองที่ทำให้มนุษย์สามารถจับเอาคลื่นความคิดที่แฝงอยู่ในอีเทอร์นั้นอันไร้ขอบเขตมาแปลออกอย่างถูกต้องในทำนองเดียวกันกับการบันทึกและเปิดเสียงด้วยเครื่องเล่น ความกล้าหาญเป็นกองกำลังหลักของดวงวิญญาณที่จะปกป้องความพ่ายแพ้ การปล้นสะดมและการตกเป็นทาส เฮนรี่ แวนไดค์ และเอดิสันนี่เองที่สามารถบังคับพลังไฟฟ้า แล้วเอามาใช้สร้างแสงสว่างแก่มนุษย์ ด้วยการประดิษฐ์หลอดไฟฟ้าขึ้นมา และเขานี่เองที่ทำให้โลกได้รู้จักความมหัศจรรย์ของภาพยนตร์ สิ่งเหล่านี้เพียงไม่กี่ตัวในความสำเร็จที่มีชื่อเสียงของเอดิสัน สิ่งมหัศจรรย์ยุคใหม่ที่เขาได้สร้างขึ้นมาจากความก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์ โดยมิได้อาศัยกลลวงที่อ้างว่าเป็นอำนาจที่เหนือมนุษย์ เกินกว่าสิ่งที่ถูกเขียนเอาไว้ในนิยายวิทยาศาสตร์เสียอีก มิสเตอร์ไฟสโตน คือดวงจิตที่เดินได้ด้วยของของบริษัทยางไฟสโตนที่ยิ่งใหญ่ของเมืองอาร์กอน รัฐโอไฮโอ ความสำเร็จของบริษัทแห่งนี้เป็นที่รู้จักกันดีในทุกหนทุกแห่งที่รถยนต์ไปถึง กระทั่งไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องแนะนำกันอีก คนทั้งสามคนนี้ต่างก็เริ่มต้นอาชีพของตนโดยปราศจากเงินทุน และด้วยมีการศึกษาในโรงเรียนเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่แล้วคนทั้งสามก็เป็นคนที่มีการศึกษาดีร่ำรวยและต่างก็มีอำนาจ เราจะมาพิจารณาดูพวกเขาได้ อำนาจดังกล่าวมาจากแหล่งใด เท่าที่ผ่านมานั้นเราสนใจเพียงผลที่พวกเขาได้รับเท่านั้น นักปราชญ์ที่แท้จริงย่อมสนใจที่จะมองหาสาเหตุที่ทำให้ได้รับผลเช่นนั้นมามากกว่า เป็นที่ทราบกันทั่วไปว่า มิสเตอร์ไฟสโตน มิสเตอร์เอดิสัน และมิสเตอร์ฟอร์ด ล้วนแต่เป็นเพื่อนที่สนิทสนมต่อกัน พวกเขาเป็นเพื่อนกันมาเป็นเวลาหลายปี กล่าวกันว่าพวกเขามักจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันปีละครั้งเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจและแสวงหาความเพลิดเพลินในป่า แต่สิ่งที่คนทั่วไปไม่รู้และน่าสงสัย แม้แต่พวกเขาเองก็อาจจะไม่ตระหนักถึงว่าสิ่งที่อยู่ในระหว่างพวกเขานั้นคือความสัมพันธ์อันเหนียวแน่นที่ได้เป็นสาเหตุให้จิตใจของพวกเขาแต่ละคนโน้มนำกันไปสู่อภิจิต อันเป็นที่มาที่แท้จริงของพลังอำนาจของแต่ละคน จิตใจของมิตรภาพที่สามัคคีกันได้ ผลักดันคนทั้งสามไปสู่ความมีอำนาจและแหล่งความรู้ ชนิดที่คนส่วนใหญ่ไม่มีโอกาสที่จะรู้จัก ถ้าหากท่านยังมีความสงสัยต่อหลักการ สาเหตุ หรือผล ดังกล่าวที่กล่าวถึงนี้ ขอให้ท่านระลึกไว้เสมอว่า ทฤษฎีมากกว่าครึ่งหนึ่งที่กล่าวขึ้นในที่นี้เป็นข้อเท็จจริงซึ่งได้รับการยอมรับมาแล้ว อย่างเช่น การยอมรับว่าบุคคลทั้งสามมีพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ ต่างก็ร่ำรวย ต่างก็เริ่มต้นโดยปราศจากทุน และได้เรียนหนังสือเพียงเล็กน้อยเท่านั้น การยอมรับว่าพวกเขามีการติดต่อกันเป็นระยะระยะ อย่างสม่ำเสมอ มีความเป็นมิตรที่กลมเกลียว และการยอมรับ ว่าความสำเร็จของพวกเขาแต่ละคนนั้นเด่นจนเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เมื่อเปรียบเทียบความสำเร็จของคนอื่นๆในอาชีพเดียวกัน ผล ทั้งหมดเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่เด็กนักเรียนได้เรียนรู้มาจากโรงเรียน ดังนั้นจึงไม่มีปัญหาใดๆในส่วนที่เกี่ยวข้อง สำหรับข้อเท็จจริงที่เป็นสาเหตุของการบรรลุความสำเร็จของเอดิสัน ฟอร์ด และไฟสโตน สิ่งที่เรามั่นใจได้คือความสำเร็จเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่นอกเหนือจากกฎเกณฑ์ธรรมชาติ พวกเขาไม่ได้เป็นเจ้าของเครื่องเล่นกล หากทำงานด้วยการอาศัยกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่นักเศรษฐศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำ ยกเว้นแต่ในเรื่องที่เกี่ยวกับพื้นฐานของปฏิกิริยารังสีจิตใจ จนกระทั่งบัดนี้ปฏิกิริยารังสีจิตใจยังไม่ได้รับการศึกษาอย่างจริงๆจังๆ มากพอที่จะนำไปรวบรวมไว้ในระบบกฎเกณฑ์วิทยาศาสตร์ อภิจิตสามารถที่จะถูกสร้างขึ้นมาได้โดยกลุ่มคนที่ร่วมจิตร่วมใจกันในสำนึกของความสามัคคีกลมเกลียวกันอย่างแท้จริง กลุ่มคนนี้อาจจะมีคนเพียงสองคนเท่านั้น แต่ผลที่ดีเยี่ยมปรากฏว่าเกิดขึ้นในกลุ่มคน 6-7 คน เคยมีผู้เสนอว่าพระเยซูก็ค้นพบวิธีใช้หลัก การปฏิกิริยารังสีจิตใจเช่นนี้เช่นเดียวกัน กล่าวคือ สิ่งที่ประหนึ่งปาฏิหาริย์ของพระองค์เกิดขึ้นมาจากพลังอำนาจนี้ พระองค์ได้มันมาจากการร่วมมือร่วมใจของสาวก12คนของพระองค์ แต่เมื่อสาวกคนหนึ่ง จูดาส ไอคาริออต สิ้นศรัทธา อภิจิตของพวกเขาก็แตกสลายทันที พร้อมกับเคราะห์กรรมสุดท้ายในพระชนชีพของพระองค์ เมื่อคนตั้งแต่สองคนขึ้นไปประสานจิตใจของตนเข้าและ สร้างผลเป็นสิ่งที่เรียกว่าอภิจิต คนแต่ละคนในกลุ่มจะถูกครอบงำ ด้วยพลังอำนาจ ซึ่งสามารถติดต่อและได้รับการช่วยเหลือ จิตใต้สำนึกของคนทุกคน พลังอำนาจนี้มีผลกระตุ้นต่อจิตใจในกลุ่มอย่างเด่นชัด จนมีความสั่นสะเทือนระดับสูงที่สะท้อนออกมาในรูปแบบของจินตนาการ และความรู้สึกของสิ่งที่กลายไปเป็นประสาทที่ 6 และประสาทที่ 6 นี้เอง เป็นทางที่ไอเดียใหม่ๆ วูบเข้ามาสู่จิตใจ ไอเดียเหล่านี้แฝงอยู่ในอีเทอร์ และเป็นสิ่งที่อยู่ในเรื่องราวเดียวกับความคิดที่ครอบงำจิตใจของคนแต่ละคน ถ้าคนทั้งกลุ่มร่วมมือกันเพื่อวัตถุประสงค์ที่อภิปรายปัญหาหนึ่งๆ ไอเดียที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องอยู่กับปัญหานั้นๆ จะหลั่งไหลมาสู่จิตใจของคนกลุ่มนั้น ประหนึ่งว่าได้รับการบอกกล่าวจากอิทธิพลภายนอก สำหรับวันนี้ Everyday Think ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ